จริงๆเดี๋ยวมันจะมีทั้งรูปทั้งนามแต่ว่าเดี๋ยวจะลดลงอีก ถ้าเขียนบนกระดานคราวนั้นน่าจะจำได้เหลือ18เว้นทวิ10และ อรูปวิบาก4ตัวนั้นอาจจะชัดเจนในเรื่องของการส่ง มีรูปเกิดขึ้นกับจิตเหล่านั้น อันนี้ยังไม่หมดอันนี้เอามาโดยรวมเพราะทวิ10เนี่ย ไม่ทำให้รูปเกิดโดยเฉพาะจิตตชรูปใช่ไหม ไม่มีกรรมชรูปมีแต่จิตตชรูปตรงนั้นจะไม่มีใช่ไหมฮะ อรูปวิบาก4ไม่มีรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะ นะ เห็นแล้วค่ะคราวนี้เราได้ละในส่วนของวิญญาณนะ วิญญาณที่ได้จากเจตนากรรมที่อยู่ใน ทั้งหมดเจตนาที่ทำให้รูปให้นามเกิด12 8 5นี่ก็คือ25ใช่ไหมคะ25อันเนี้ย ถ้าโยงมาอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะทำให้รูปเกิดมากับเขา นะคะมีนามแล้วเดี๋ยวก็ได้รูปแล้วนะอรูปกุศล4พวกนี้ไอ้กลุ่มเนี้ย อันเนี้ยเราแยกออกไป เข้าใจนะคะเราแยกออกไป อ้าวทีนี้เราก็มาหารูปแล้วล่ะนะ มาในส่วนของรูปบ้างละรูปังเนี่ยนะ เรามาหารูปละนะ เราก็ต้องย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการเกิดรูปใช่ไหมคะ รูปที่จะเกิดได้มันต้องมีสมุฏฐานให้เกิดใช่ไหมสมุฏฐานของรูปนี่ก็เกิดจากกรรมจิตอุตุอาหาร มี4สมุฏฐาน ตอนนี้จะนำเอากรรมเป็นสมุฏฐาน มาพูดก่อนนะคะคือรูปที่เกิดจากกรรมก่อน เอาทีละรูปนะ สมุฏฐานที่ทำให้รูปเกิด นามธรรม12 8 5อาจารย์ยกมานี่นะ เห็นไหมคะ12 8 5ยกลงมาที่นี่ สิ่งนี้ทำให้รูปเกิดว่าสิ่งนี้12 8 5เนี่ย เป็นตัวกรรม กรรมที่ทำให้รูปเกิดเรียกว่ากรรมชรูป เข้าใจนะคะ ตัวกรรมที่ทำให้รูปเกิดเนี่ย รูปที่เกิดจากกรรม25ชื่อว่ากรรมชรูป ทันนะคะ รูปที่เกิดจากกรรมเหล่านี้เนี่ยนะเนี่ยตัวกรรมนะ รูปที่เกิดจากกรรมเหล่านี้แยกเป็นสองอย่างก็คือกรรมแท้ และกรรมปนสมุฏฐานทั้งสี่ เข้าใจใช่ไหมคะ มีกรรมจิตอุตุอาหารอย่างเช่นอ่ะเรายกกรรมแท้มี9ก็คือปสาทรูป5ภาวะรูป2หทัยรูป1ชีวิตรูป1ครบยังคะ ปสาทรูป5ภาวะรูป2 7แล้วนะ หทัยรูป1 8ชีวิตรูป1 9ได้แล้วนะคะ อันนี้คือกรรมแท้ นะ รูปแท้ซึ่งเกิดจากกรรม เนาะเรียกว่ากรรมชรูปส่วนอีก9รูปปนก็คือมี มหาภูตรูป4ปฐวีอาโปเตโช วายโยจำได้นะคะปฐวีอาโปเตโชวายโยรูปาคันธารสา อาหารอาหารหรือว่าโอชานะคะอันเดียวกันนะคะ และเรียกอีกอย่างหนึ่งใน รูป ตรง ปฐวีอาโปเตโชวายโยรูปาคันธารสาอาหารเหล่านี้นะเรียกว่าอวินิโพครูป8นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มาเกี่ยวข้องกันนะต้องจำตรงนี้ด้วยนะอวินิโพครูป8ครบไปยังคะ ปริเฉทรูปอีก1ใช่ไหมคะ ต้องเอาปริเฉทรูปอีก1นะ เนี่ยค่ะก็คือ25เป็นปัจจัยให้กับ18เนาะนามเป็นปัจจัยให้กับรูปอย่างนี้ รูปที่เกิดจาก25เรียกว่ากรรมชรูป นะคะ กรรมชรูปเหล่านี้เนี่ยโยงมาถึงเรื่องของการ เกิดใหม่